สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้อนรับเจ้าของวันเกิดครับน้องภูวิ
สวัสดีครับ
น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเสียงสักรอบได้ไหมเอ่ย อุ้ยเบากันจัง
อีกสักหน่อย
เอาเอางี้ เอางี้
ยังไงดี
ขอเสียงให้แบบเหมาะกับเอ่อให้มันเกินหน่อยว่าแบบอุ้ยเห็นคนชอบบ่นว่าแบบเออสเกลสองพันสามพันมันเล็กไปเหรอเนาะไหนๆลองทำเสียงให้คนเขาเห็นหน่อยสิว่ามันเล็กไปจริงเปล่าอ่ะขอเสียงหน่อยครับ ครับผม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีด้วยนะครับ
ภาพร่างกายด้วยวันไหนเนี่ยที่ว่างนะก็นอนอยู่บ้านเฉยๆบ้างนอนอยู่บนเตียงทำใจให้สบายไม่ต้องออกมาหากูลองไปหาแฟนทำสุขภาพพักผ่อนเยอะนะครับก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพครับอย่าหักโหมเกินไปนะแล้วก็ขอให้ภูวินนะครับมีคนรักเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากตอนนี้ที่เยอะอยู่แล้วก็ขอให้เยอะเยอะขึ้นไปอีกนะครับผมขอให้เป็นที่รักของทุกคนนะครับก็ยังไงเพื่อนคนนี้ก็อยู่กับมึงเสมอนะครับผมอย่างที่บอกไปว่ายังไงจะคบคบมึงไปจนแก่แหละเรามีกันอยู่แค่นี้อ๋อแล้วก็ใครจะไปนะครับผมฝากด้วยครับเปิดกล้องนะครับซีรีส์เรื่องฆาตกรรมนะครับผมจะเป็นการทำงานนะครับผมก็เออไปฝากนะครับผมซีรีส์ครับขอบคุณครับ
อวยพรยังไงให้เขาตัวเอง
ภูวินภาคศักดิ์ครับผมก็เป็นฝาแฝดของกูก็ขอให้ทำอะไรก็คิดถึงกูด้วย <laughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีความสุขมากแล้วก็ขอให้ทำอะไรก็เด่นๆปังๆแล้วก็เริ่มๆทุกอย่างแล้วก็หวังว่าเราจะได้ทำงานกัน
ทำไมเพื่อนต้องมีหัวใจตรงนี้ด้วยอ่ะ
ต่อไป
นั่นน่ะสิมีไหมมีไหมเออ
โทษนะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับภูวินขอให้ภูวินเนี่ย
โหผมทรงนี้มันหล่ออะไรขนาดนี้อ่ะ
อ่าเติบโตไปอย่างดีนะครับผมขอให้
จริง
อ่าสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมแล้วก็รักนะครับภูวินไว้เจอกันนะกินข้าวกันนะครับ
mini heart อีกถูกต้อง
กูนะมึงมึงอะไม่มา
ครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยคุณจะต้องถ่ายทั้งสกาเลตแล้วก็คุณทีไปด้วยกันก็อย่าลืมพักผ่อนเยอะๆหาเวลาดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นห่วงครับนี่เป็นไงล่ะสวยเลยผมรู้เลยว่ากรี๊ดกันอยู่ครับผมก็ขอให้ happy แล้วก็มีความสุขมากๆครับผมขอให้การงานการเงินปังๆคิดอะไรอยู่ก็ขอให้สมปรารถนาทุก
ขอบคุณครับ
สมหวังอ่ะเสียงปรบมือให้กับคำอวยพรจากเพื่อนๆของน้องภูวินด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สิ่งที่ได้แล้วแบบทำให้เรารู้สึกประทับใจมากและฮิวใจมากคือเอ่อเอ่องานวันเกิดล่าสุดครับ
ครับ
ที่เอ่อแฟนๆเขาจัดให้เราไปแล้วเราช็อกกับสเกลนั้นมาก แล้วก็ไปถึงเวทีปุ๊บแล้วเห็นว่าคนมันเต็มฮอลล์เนี่ยแบบเป็นภาพที่ประทับใจมากแล้วไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น
อืมอืม
ด้วยอันนั้นเนี่ยผมว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่แบบเอ่อหนึ่งในของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุด แล้วก็น่าจดจำที่สุดสำหรับผมครับ
ขอโทษนะทุกคน ขออีกรอบได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวให้เก็บสักหนึ่งภาพสักหนึ่งภาพ อ่ะทุกท่านครับถือขึ้นมาไว้เลยอ่ะมีพัดถือพัดมีอ่ามีป้ายถือป้ายนะครับอ่า เก็บความประทับใจร่วมกันตรงนี้นี่คืออีกหนึ่งปีที่ยิ่งใหญ่และเชื่อว่าจะยิ่งใหญ่ขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับในทุกๆปี เนาะนี่คือปีที่เจ็ดที่ได้อยู่ด้วยกันและเชื่อว่าปีต่อไป และปีถัดๆไปยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก น้องภูวินจะต้องได้รับความรักความอบอุ่นแบบนี้มากยิ่งขึ้นไปอีกแน่นอน นะ และบอกเลยว่าวันพิเศษของคุณนะภูวินนะ ก็ต้องมีคนพิเศษอยู่ด้วยกันถูกต้องไหม
กูไม่กลัวเลยนะกูกลัวมึงล้มมากเลย
อ่า ค่อยๆเดินนะครับ
สวัสดีครับ
ทุกท่านครับปอนด์นราวี
เฮ้ยเค้ก คือมีฮาน่าปาร์เกอร์ด้วย
ขอบคุณครับ
โอเค
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา เอาตรงตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเนี่ย สั่นเลยครับ เค้กกับหลุดมือมือ
ขอบคุณที่มาส่งอย่างปลอดภัยนะครับผม
ครับผม
วันนี้ห้ากรกฎาคมนี่คือวันเกิดปีที่ยี่สิบสองของภูวินและน้องปอนมีอะไรอยากบอกน้องภูวินหน่อยไหม
เขินเลย ครับผมจริงๆก็ เมื่อกี้นี้ที่มานานแล้วแล้วก็ฟังอยู่ตลอด
อ่า
ใช่แล้วก็คือจริงๆก็ภูมิใจมากๆก็ตอนนี้เรารู้จักกันมา ห้าปีแล้ว
อืม
ก็ได้เห็นการเติบโตเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มีคนรักแล้วก็ให้กำลังใจเยอะมากๆก็อยากจะบอกว่าภูมิใจในตัวคุณมากๆเลยครับผม ใช่ตื่นเต้นตื่นเต้น เขินนะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆผลงานไม่ว่าจะเป็นในเส้นทางศิลปินหรือว่านักแสดงจริงๆแล้วก็คอยติดตามแล้วคอย support อยู่ตลอดก็สู้ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆครับผม แน่ ผมบอกคุณหมดแล้วแหละจริงๆแล้วอ่ะ เพราะว่า คนเยอะเกิน
อันนี้เรียกว่ามาบอกออกสื่ออีกที
เขินนะ ใช่ครับใช่ครับ
ว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ถามภูวินบ้างวันนี้รู้สึกไงบ้างวันนี้น้องปอนมาแบบเรียกว่าเซอร์ไพรส์แบบถึงที่เลย
ว่าไง ก็ขอบคุณมากๆที่มานะแล้วก็เอ่อตั้งแต่เมื่อคืนแล้วขอบคุณมากๆที่มาเอ่อ เอาจริงป่ะทุกคน
ครับ
มันโคตรน่ากลัวเลยนะเมื่อคืน
ทำไมอ่ะเอออยากรู้เรื่องเลยอ่ะ
คือคุณนึกภาพว่า เอ่อ คุณนอนอยู่ในห้องคนเดียว
ครับ
แล้วคือ คือตอนแรกมีเพื่อนผมมาด้วยคือเพื่อนผมอ่ะมันก็ก็อย่างที่บอกว่าคือคือจะออกไปเที่ยวกันต่อแล้วมันก็ล้างผมไว้อยู่ว่าไม่ให้ออก
อ่าฮะ
แล้วก็มันก็ลงไปข้างล่างมันก็บอกตรงว่ามันจะไปเอาเค้กแต่ทีนี้เนี่ยเอ่อมันก็เขาเรียกว่าอะไร
อ่า
คือ ผมก็กดลิฟต์ให้มันลง
ครับ
มันวางแผนกันดีมากผมก็กดลิฟต์ให้มันลงแล้วก็เอ่อถ้าปกติถ้าจะขึ้นมาผมก็ต้องลงไปรับใช่ไหม
อ่าฮะ
ผมก็นอนอยู่บนเตียงอยู่คนเดียวแล้วอยู่ๆประตูคอนโดเปิดคุณคิดดูแล้วกันคุณนอนอยู่คนเดียวแล้วอยู่ประตูคอนโดเปิดคุณจะทำยังไง
ครับ
ก็คือกลายเป็นว่าแบบเอ่อเพื่อนเขาลงไปเอาเค้กแล้วเขาเซอร์ไพรส์ก็คือเอ่อเขาเอาคีย์การ์ดอีกอันหนึ่งจากกระเป๋าผมไป
โอ้
ครับมิจฉาชีพมาในคราบเพื่อนครับผม
มิจฉาชีพมาในคราบมิตรไมตรีนะเออ
ใช่ครับผมก็เขาคีย์การ์ดอย่างหนึ่งไปแล้วก็ลงไปรับเอ่อปอนขึ้นมาคือผมก็ expect ว่าเพื่อนก็คงเซอร์ไพรส์แล้วแหละแต่ว่าไม่คิดว่าจะมีมึงพ่วงมาด้วยใช่
จะมา เออคือ ผมเป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่งครับใช่ก็
ครับ
อ่า
มักจะมักมักจะโป๊ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าบอกว่าเออเนี่ยแบบไม่ไม่ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ่า
เดี๋ยวก็น่าจะมาเจอกันที่นี่
อ่
อ่
อ่าใช่
า
าใช่
เขาเขาดักหลอกก่อนเขาดักหลอกก่อนว่าแบบเออเดี๋ยว
น่าจะเจอกันที่นี่
น่าจะเจอกันที่นี่ผมก็เลยคิดว่าแบบเออเจอกันที่แฟชั่นเลยก็เลยไม่คิดว่าเออเมื่อคืนคุณจะมาแบบ อย่างนั้นเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วผมผมบอกแล้วว่าเออเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นี่แสดงว่าเชื่อจริงพอเชื่อจริงผมก็เลยบอกเพื่อนมาว่าเออเนี่ยเฮ้ยมันเชื่อจริงเว้ยอะไรเงี้ยเดี๋ยว
อ่า เออ
ก็เลยสอนไปที
สอนอีกทีเลยครับ
ใช่ใช่
โอ้โห
ใช่ครับ
สอนไปอีกที
ครับ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็เออ โทษนะไม่มีรูปอื่นลงแล้วเหรอวะ
เอ้าผมมีอีกลูกมีเยอะ
เฮ้ย
มีเยอะอ่าคนคนรอดูวิดีโอที่วันเกิดผมตอนต้นปีผมไม่ไม่ปล่อยนะ
เดี๋ยวนะก่อนไปถึงตรงนั้นขอเข้าช่วงพิธีนิดเดียวเดี๋ยวเทียนหมดก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเอาตอนท้ายสั้นๆเลยพวกเรา Happy Birthday to you แหม
นั่นแหละครับ
ครับผมอ่ะทีนี้ต่อจากเรื่องที่เราค้างกันไว้ไอ้ที่ที่ถ่ายไว้ต้นปีนี่คือยังไงนะ
อ่า
อ๋อครับผมผมอ่ามีวิดีโอที่แบบเหมือนทุกคนอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
อ่า
แต่ว่าของของพวกเรามีมูลค่าไงมันไม่ได้โกหกไม่ได้
อ่า มัน อ่า
มูลค่ามันไม่ใช่เงิน ถูก ของบางอย่างคุณเอาเงินมาฟาดไม่ได้นะครับ
อ่า
ถูกต้อง
ถ้าไม่มากพอ
อ่า
พูดเล่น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 
ไม่ได้สิไม่ได้สิเออของบางอย่างมันไม่ได้นะว่าอย่างนั้น
พูดเล่นพูดเล่น ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับก็มาดูแฟนคอนครับเดี๋ยวอาจจะปล่อยให้ดูบ้าง
อ่า
วันนี้พี่ด้วย
เอาเป็นว่าติดตามกันไว้แล้วกันอ่า
ครับ
ครับผม
เฮ้ยแต่เมื่อคืนเมื่อคืนเซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์จริง
สบายจริง
เซอร์ไพรส์จริง
โอ้รู้สึกดีใจมากฮะที่เซอร์ไพรส์ได้บ้างนะ
ใช่ อืม แล้วชอบมากเลยกูอุตส่าห์บอกว่าเออกูเปลี่ยนกางเกงแป๊บนึงมึงก็ไม่ลงรูปที่กูเปลี่ยนกางเกงแล้ว <laughs> ยังเป็นรูปคือกางเกงบอลอยู่เลย
มีรูปเยอะมีหลายรูปทุกคน
อ่า
แต่รูปรูปมีมูลค่าครับที่บอก
ครับ
ใช่แต่ขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาเมื่อคืนก็เออเซอร์ไพรส์จริงแล้วก็เอ่อ รู้สึกเลยว่ามันมันเป็นการเซอร์ไพรส์ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันจริงใจมากมันจริงใจมากก็ขอบคุณมากที่มาหาเมื่อคืน
ไม่ปัญหาครับผมใช่ ถึงไม่ค่อยมี moment ให้เห็นแต่ว่าของจริงนะทุกคนนะ ไม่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 ใช่ ไม่ หมายถึงหมายถึงสิ่งที่ผมทำให้อ่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพี่ใจเย็นพี่บอลใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมาย สิ่งที่ผมทำให้อ่ะผมตั้งใจทำให้จากใจจริง
เออหมายถึงเซอร์ไพรส์เนี่ยเราก็ทำให้จริงๆเออเซอร์ไพรส์ที่มีให้ก็เป็นของจริง
ๆใช่ครับใช่ครับก็ ใช่ก็คือพอด้วยความที่รู้จักกันมาเรื่อยๆความสนิทต่างๆมันก็มากขึ้นเรื่อยๆใช่ครับผมมันก็รู้ๆกันอยู่แล้วใช่ครับผมรู้สักวันไงโถ
ครับ ถูก
โอเคยังไม่มีใครอะไรเลยมึงเหมือนมึงขุดหลุมตัวเอง
เขิน
อย่าไปร้อนตัวอย่าไปร้อน
ร้อนตัวไหม
อย่าไปร้อนตัวอย่าไปร้อนตัวแต่อย่างน้อยถือว่าปีนี้มีพัฒนาการถือว่าทำสำเร็จ
ครับ
ปีหน้าอาจจะเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ได้เออ
อ่าใช่ครับต้องคิดก่อนต้องคิดก่อนใช่
เออ คิดก่อนคิดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะให้เป็นเรื่องของวันเกิดปีหน้า
อืม ครับอืมใช่
นะว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติที่ได้เจอกันวันนี้นะครับเสียงปรบมือให้กับน้องปอนด์นราวิทย์นะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ Happy Birthday ขอให้มีความสุขมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่าเมื่อกี้ต้องต้องต้องหมดแน่นอน
โอเค
ครับใช่ก็ฝากฝากเทสด้วยนะครับ ฝากเทสด้วยนะครับผมทำได้ดีมากๆสนุกมากๆนะครับทุกคน
ครับ
อี พี ล่าสุดเป็นไง
นั่นน่ะ
เฮ้ยเห็นแล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เอาคุณคุณแต่คุณเปิดให้ผมดูก่อนหน้านี้แล้วไง
เฮ้ย
ตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงที่ถ่ายก่อนหน้านี้ก็ก็ก็มีคุยกันใช่
ใช่
ครับ
ครับผมใช่ก็ทำได้ดีมากๆทั้งเรื่องการแสดงหรือว่า acting คือรู้เลยว่าแบบพัฒนาขึ้นมากๆเพราะว่าเราก็มีเวิร์กช็อปมีสติในคุณทีไปแล้วด้วยก็ได้
อ่า
อ่าใช่
เห็นแบบว่าพอเวิร์กช็อปแล้วก็เออมันแบบดีมากๆเลยเหมือนกันครับผมเอาฝากด้วย
ครับรอดูคุณทีรอดูคุณที
ครับผมใช่ครับ
ใช่
นะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะอีกสักหนึ่งทีครับผมให้กับน้องปอน ขอบคุณครับเดี๋ยวไปพักผ่อนด้านล่างได้เลยครับ
ได้ครับ